TOYOTA Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัวไฮบริดตัวท็อปนะคะ สวยดูเท่สปอร์ตมากๆนะคะ ที่สำคัญมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ท้ายจะเปิดสามารถเปิดไฟฟ้าได้เลยนะคะเบาะเราไม่ได้ใช้งานเราสามารถพับปรับระดับลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้แทบยังไม่ใช้งานเลย เพราะว่าลูกค้ายังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ คุณได้ราคาพิเศษไปเลยนะคะสำหรับช่วงนี้เหลือเพียงราคา สวัสดีค่ะ พบกับโบนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์มือสอง TK GOODCAR นะคะ วันนี้บอกเลยว่ามีรถมาแนะนำเสนอนะคะ เป็นรถใหม่ๆเข้ามาเลยนะคะ บอกเลยว่ารถสวยมากสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ รถสไตล์ เอส ยู วี นะคะ อันนี้บอกเลยว่านี่ค่ะเป็น TOYOTA Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัวไฮบริดตัวท็อปนะคะ GR Sport บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ สีขาวคันนี้เลยปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเจ้าตัว Cross คันนี้นะคะ มีฟังก์ชันและรถน่าใช้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าเจ้าตัว Cross คันนี้สวยดูเท่สปอร์ตมากๆนะคะ ด้วยตัวรูปแบบตัว luxury ของเขาเนี่ยคือบอดี้สวยมากนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นในส่วนของตัวปรับโฉมหน้าใหม่ ตัวนี้จะเป็นกระจังด้านหน้าเป็นตัว สีดำแมกโนเดียมนะคะ พลาสติกอย่างดีดำเงานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้โครเมียมนะคะ ครอบด้วย พลาสติกเงานะคะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัวกระจังด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าช่องระบายอากาศก็จะเป็นในส่วนของตัวสีดำแบล็กโรเดียมเหมือนกันนะคะ เป็นดำเงาเลยนะคะ บอกเลยว่าแข็งแรงมากๆนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องระบายอากาศเหมือนกัน ก็จะเป็นในส่วนของสีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะ มีช่องระบายอากาศให้สองด้านเลยนะคะ มาในส่วนของตัวไฟนะคะไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ Daytime Running นะคะ ตัวนี้เป็นตัว แอล อี ดี แล้วนะคะ พร้อมกับหลอดโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ให้มาด้วยกับไฟตัดหมอกก็จะเป็นในส่วนของตัว แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ติดขอบด้านกระจังเป็นสีดำนะคะ ด้านหน้าจะเป็นสีดำแมกโนเดียมเลยดำเงาเลยทั้งคันนะคะ ทำให้รถมันดูสวยและดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ด้วยของเขาเป็นตัวท็อป GR Sport นะคะ ก็เลยทำให้รถเนี่ยดู smooth มากขึ้นนะคะ รอบข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของพื้นสีขาวมุกนะคะ พร้อมมาด้วยเป็นหลังคาดำนะคะ ตัวนี้จะให้เป็นตัวพิเศษเลยนะคะ เป็นหลังคาดำเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ตัวไฮบริดนะคะ ซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อยางใหม่เลยมิชลินนะคะ ตัวนี้ใส่ขอบยาง สิบแปด นะคะ พร้อมกับนะคะนี่เลยได้ตัวล้อแม็กอลลอยนะคะ ทูโทนเลยนะคะ อันนี้ก็คือมาพร้อมกับศูนย์เลยโตโยต้าเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าและออกแบบมาให้มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ เพิ่มสมรรถนะในการมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ และที่สำคัญมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้ตัวรอบคันก็จะเป็นขาวมุกนะคะ ตัดด้วยเป็นสีดำและมีในส่วนของคิ้วกาบข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ยันมาทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะตกแต่งมาให้มันดู smooth กับเจ้าตัวสีรถนะคะ ด้วยของเขาเป็น GR Sport ก็ค่อนข้างที่แต่งในแนวรถสปอร์ตนะคะ เป็นในในส่วนของตัวรถครอบครัวที่ไม่ได้ดูแบบครอบครัวมากเกินไปก็คือเป็นสำหรับวัยรุ่นนะคะ วัยทำงานหรือผู้สูงวัยก็สามารถใช้รถคันนี้ได้นะคะ มีสมาชิกไม่เกิน หก ท่านสามารถใช้งานได้เลยนะคะคันนี้ไฟด้านท้ายนะคะ สวยงดงามนะคะ ออกแบบมาให้เข้ากับเจ้าตัวรถนะคะ Toyota นี่ค่ะ Corolla Cross นะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัวโครเมียมนะคะ ชัดเจนนะคะ ด้วย ตัว Hybrid GR Sport ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ท้ายจะเปิดสามารถเปิดไฟฟ้าได้เลยนะคะสำหรับแบบเด็กก็สามารถเปิดประตูได้นะคะ ไฟฟ้าเลยนะคะ ด้านหลังกว้างมากนะคะ บอกเลยว่าใส่สัมภาระพื้นที่ได้ค่อนข้างที่เยอะนะคะ แล้วก็เบาะนั่งเนี่ยนั่งกันสบายๆเลยนะคะ เบาะเราไม่ได้ใช้งานเราสามารถพับปรับระดับลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้สามารถพับลงไปเอนนอนได้เลยนะคะ เอนพับลงไปเพื่อถ้าเราจะเอาพื้นที่นะคะ ก็ใช้งานได้นะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนของช่องเก็บ พื้นที่นะคะอ่าในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของเป็นยางรันแฟตนะคะ ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะ นะคะ เสริมมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพ่วงสายชาร์จนะคะ หรือแม่แรงอะไรใดๆต่างๆเนี่ยอันนี้ก็มีครบเซตให้เลยอยู่ในนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่เวลามาดูรถก็เปิดดูได้นะคะ อะไหล่ครบนะคะคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ อันนี้บอกเลยว่า นี่ค่ะ ดูตัวฮอตเดิมๆเลยนะคะ ไม่มี รอยแกะไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นรถเดิมนะคะ เวลาเราจะปิดเราไม่ต้องง้างลงมา เราสามารถกดปิดไฟฟ้าได้เลยนะคะ นี่เลย คมๆเลยนะคะ รูดนี่แบบบางทีเจอเหลี่ยมแล้วมันบาดเลย รถเดิมหลังคาเดิม อันนี้มันจะเป็นในส่วนของมี rack ด้วยให้นะคะ ถ้าเป็นตัว GR Sport เนี่ยหลังคาดำมันก็จะมีตรงเนี้ย rack ซึ่งไอ้ rack ตรงเนี้ยมันสามารถให้เราเนี่ยลูกค้าเนี่ยซื้อไอตัวโครงไว้ใส่สัมภาระได้นะคะ เพิ่มได้เลย เอาติดตั้งได้ เพราะมันมี rack ตรงนี้มาให้แล้ว เราดูนะคะในส่วนของปัจจัยสำคัญก็คือห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสะอาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องเดิมบล็อกเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ใช้ในส่วนของทั้งน้ำมันแล้วก็แบตเตอรี่ไฟฟ้านะคะ คือใช้สองอย่างนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ รถมีทุกอย่างนะคะ รถเดิมๆ คานเดิมนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยสดจริงนะคะ ไม่มีชนนะคะ บอกเลย รถสวยมาก น่าใช้นะคะสำหรับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะ ภายในออปชั่นของเขานะคะ เวลาสตาร์ทอันนี้คือการสตาร์ทแล้วนะคะ คือจะเงียบด้วยของเขาสตาร์ทด้วยระบบไฮบริดนะคะ มันไม่ได้เป็นสตาร์ทน้ำมัน มันก็จะทำให้มีการประหยัดนะคะ มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือสตาร์ทแล้ว แล้วก็รถโอ้ใช้น้อยมากนะคะ รถวิ่งน้อยนะคะ ตัวนี้เป็นจอ touch screen นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อันนี้โบสัมผัสลอง test ให้ดูโอ้ลื่นไหลเลยนะคะ สามารถเลือก ระบบได้นะคะ อันเนี้ยอ่ะอันเนี้ยมันก็จะตัดเป็นน้ำมันแล้ว อันนี้ สามารถใช้งานได้เปิดแอร์นะคะ ง่ายๆนะคะ ฟังก์ชันไม่ยุ่งยาก ตัวนี้แทบยังไม่ใช้งานเลย เพราะว่าลูกค้ายังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเคลือบกัน กันรอยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ให้เห็นพร้อมกับตัวไฟสะท้อนเรืองแสงนะคะ สีฟ้าตรงนี้นะคะ ก็ง่ายต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็ช่องภายในสัมภาระเขาอันนี้เป็นที่วางแก้ว อันนี้จะเป็นในส่วนของช่องใส่สิ่งของนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ จะมีที่เสียบเชื่อมต่อกับสายชาร์จแบตในนี้ได้นะคะ ด้านหน้าคอนโซลนะคะ ตัวนี้บุมาเป็นในส่วนของอ่าพลาสติกอย่างดีนะคะทำเหมือนลายเป็นลายหนังนะคะ แต่ว่าเป็นพลาสติกนะคะ สีดำด้านนะคะทำให้ดูแลง่าย และตรงนี้ก็ตัดมาเป็นผสมหนังนะคะ สีตัวนี้ก็ดำด้านเหมือนกันนะคะ ออกเป็นสีดำเทานะคะ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีในส่วนของความปลอดภัยนะคะ จะมีในส่วนของเจ้าตัว Airbag นะคะ Airbag มีให้ด้วยนะคะ คู่หน้าให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าตัว Airbag ด้านหลังให้ด้วยนะคะ มีทุกด้านนะคะ ความปลอดภัยมั่นใจได้เลยว่า ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นระบบ ไฟ นะคะ ปรับเปลี่ยนเปิดนะใช้งานได้จริงนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกนะคะ มีไฟด้วย แล้วก็มีให้สองฝั่งเลยใช้งานได้จริงนะคะ แยกโซนให้นะคะ ถ้าเป็นตัว GR ก็คือจะได้เป็นตัวนี้เลย และที่สำคัญคันนี้นะคะ มีในส่วนของเป็น หลังคาแก้วนะคะ ซึ่งนี่เลยนะคะ ตัวตัวทีเด็ดนะคะ นี่สามารถเปิดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่หลังคาแก้วนะคะ ใช้งานได้จริงเลยนะคะ เปิดแบบนี้ได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ก็ปิดได้เลยเป็นอย่างนี้เลย ภายในนะคะของเขาจะเป็นในส่วนของเบาะสปอร์ตนะคะ ด้วยแบบ GR Sport เลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัดเข็บด้วยนะคะ ตัดลายด้วยเป็นเบาะสีอ่าทั้งสีดำแล้วก็สีเบจนะคะ แล้วก็ปั๊มตาตัว GR ด้านหัวเบาะด้วยนะคะ ให้รู้เลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ นี่อันนี้ก็คือสามารถปรับไฟฟ้าเลื่อนตามระดับได้เลยนะคะ นี่ค่ะเอนไฟฟ้าได้เลยนะคะ นั่งสบายนะคะ พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังนะคะ เย็บเป็นหนังมานะคะ แล้วก็ปรับ multifunction นะคะ โหมดการใช้งานนะคะ ตามหน้าจอพวงมาลัยได้เลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกอย่างคือเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ กระจกปรับมองข้างก็เป็นไฟฟ้านี่สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะคะ ก็คือปลอดภัยเลยคันนี้ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ TOYOTA Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัวท็อปสุด GR Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้บอกเลยว่ารถสวยสภาพดีมากนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าเนี่ยที่อยากจะได้คันนี้บอกเลยว่ามาในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่อง YouTube นี้นะคะ คุณได้ราคาพิเศษไปเลยนะคะสำหรับช่วงนี้เหลือเพียงราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองกับรถนะคะที่วิ่งน้อยมากไม่แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินศูนย์บาทนะคะ หรือรับเงินสดกลับบ้านเที่ยวเทศกาลปีใหม่ก็ได้ค่ะ บอกเลยต้องรีบๆนะคะ รถคันนี้เอาไว้นะคะ มีรถคันไหนรุ่นไหนนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวโบจะมาแนะนำมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมอีก แต่ในวันนี้ฝากขอตัวลาไปก่อน ยังไงฝากเจ้าตัว Cross คันนี้ไว้ด้วยนะคะ รถใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ขับสบายๆเทียบป้ายแดงได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ